สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการเจาะใจครับวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากนะครับเป็นเจ้าของบริษัททัวร์ที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า10 ปีแล้วผมเชื่อว่าเป็นที่รู้กันอยู่แล้วในช่วงเวลาของโควิดที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจที่โดนมรสุมหนักหน่วงที่สุดก็คือทัวร์และรอบๆครับโรงแรมอาหารอะไรต่างๆก็เรียกว่าแทบจะเรียกว่าล่มสลายเลยแต่แขกรับเชิญของเราก็สามารถพลิกกลับโดยไปเปลี่ยนเป็นธุรกิจอีกประเภทหนึ่งเป็นร้านอาหารร้านยำสไตล์คาเฟ่ที่เก๋ไก๋แล้วก็ประสบความสำเร็จขึ้นมาอีกมีคนต่อแถวยาวตั้งแต่ 11 โมงยัน 2 ทุ่มอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถทำได้หรือแม้แต่ภาวะวิกฤตที่เกิดจากสุขภาพของตัวเองคือเป็นป่วยเป็น SLE จนไม่สามารถเดินได้ก็สามารถพลิกกลับมาจนมีชีวิตที่ดำเนินธุรกิจต่อดำเนินชีวิตต่อได้ผมเชื่อว่าเรื่องของเธอในวันนี้รวมทั้งเมื่อธุรกิจท่องเที่ยวกลับมาอีกครั้งเธอก็สามารถสร้างความก้าวหน้าโดยการเพิ่มเส้นทางการท่องเที่ยวขึ้นมาอีก เป็นแรงบันดาลใจที่ดีสำหรับทุกคนที่จะทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับรายการเจาะใจขอต้อนรับคุณกุลชลี ปรีชญาดีกุลหรือคุณบุ๋มครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฟังดูเหมือนแบบทำมาหลายอย่างแล้วก็ ทำได้ดีด้วยทั้งที่มันมีมรสุมอยู่เนี่ยนึกว่าจะอายุมากกว่านี้นี่ดูยังเด็กๆอยู่
หน้าเด็กหรือเปล่าคะ
บอกอายุได้ไหมครับบอกอายุได้ไหม
45ค่ะ
อ๋อ45 ทำธุรกิจมากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ ถ้าเป็นธุรกิจของตัวเองก็ประมาณเกือบ20ปีค่ะ
เอาปัจจุบันก่อนตอนนี้ทำอะไรธุรกิจอะไรยังไงและทำอะไรอยู่บ้างครับ
ปัจจุบันก็เปิดเป็นบริษัททัวร์นะคะ ในรูปแบบผู้ผลิตที่เรียกว่า wholesale นะคะ ก็เปิดได้ปีนี้เข้าปีที่ 11แล้วค่ะ
ผู้ผลิตคือขยายความหน่อยครับ
ผู้ผลิตก็คือ ลูกค้าของเราเนี่ยจะเป็นตัวแทนจำหน่ายที่เป็นบริษัททัวร์อีกทีหนึ่ง ตัวเบสเองเนี่ยจะไม่ได้ขายลูกค้าตรง สมมติว่าคุณหนูจะมาซื้อทัวร์ผมไป เวียดนามอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็ต้องไปซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายที่มี สัญลักษณ์ของเราอยู่
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตัวแทนจำหน่ายก็จะมีทั่วประเทศทั้ง 76 จังหวัดเลย พอเรียบร้อยแล้ว
แล้วใครเป็นคนจัดเตรียมการเดินทางที่พักอะไรต่าง
ตัวเบสเป็นผู้ผลิตทำทั้งหมด
ๆอ๋อ
บริษัทย่อยก็คือเป็นเพียงผู้ขายอย่างเดียว
อ๋อก็เลยเหมือนมีสาขาอยู่ทั่วประเทศเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นลักษณะตัวแทน แต่ว่าตัวแทนก็จะเป็นชื่อบริษัทชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่คือธุรกิจหลักที่ทำอยู่
ค่ะ ธุรกิจหลักที่ทำ
มีอะไรอีกครับ
มีร้านอาหารชื่อว่าร้านยำคุณแม่ค่ะ เกิดมาในช่วงโควิดเลยค่ะ
มีกี่สาขาครับ
ตอนนี้เป็นสาขาที่3แล้วค่ะ
สาขาที่3
2สาขาจะอยู่ที่กรุงเทพ อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ
น่าสนใจว่าหนึ่งในธุรกิจที่ล่มเลยคือร้านอาหารนะแต่คุณเปิดร้านอาหารในช่วงโควิด
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูว่าเธอทำอะไรอย่างไรในรายละเอียดนะครับ
ค่ะ
มีอะไรอีกครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีรายการท่องเที่ยว
โอ้เป็นไงเป็นช่องตัวเองหรือว่าเป็นช่องทางโซเชียล
เป็นของตัวเองค่ะ เป็นช่องออกทีวีเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ชื่อรายการอะไรครับ
The Miracle เปิดโลกเที่ยวค่ะ
ใครเป็นผู้ดำเนินรายการครับ
บุ๋มค่ะ แล้วก็จะมีแขกรับเชิญที่มา
อ๋อ
เป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะดารานักแสดง
เหรอ โอ้ดีดีดีนะฮะเรามาไล่เรียงตั้งแต่การเริ่มต้นเลยเริ่มมาทำงานของตัวเองเนี่ยก่อนหน้านั้นเป็นลูกจ้างอะไรมาก่อนไหมครับ
คือเราเกิดมาในครอบครัวที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่แล้ว
อ๋อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเราต้องช่วยแม่
เราก็เห็นแม่ทำงานมา ใช่เห็น
เราก็เลยทำงานตั้งแต่เท่าที่จะทำได้เลย
คือเหมือนว่าเราต่อสู้ชีวิตกันมาตั้งแต่เด็ก มีแม่แล้วก็มีน้องสาวอีกคนหนึ่งนะคะ
อืม ครับ
ก็เห็นแม่เป็นพี่คนโตค่ะ
เราเป็นพี่คนโตเหรอครับ ครับ
ก็เห็นแม่ทำงานมาตั้งแต่เด็กก็เลย อยากหาช่วยเขาทำ
ช่วยเขาช่วยคุณแม่
เราเรียนหนังสือก็ทำงานเลย ช่วยแม่หาเงิน
ค้าขายเหรอหรืออะไร
บุ๋มไปเป็นเหมือนกับคล้ายๆห้างสรรพสินค้าในช่วงปิดเทอมนะคะ
อ๋อเราจะเห็นเด็กนักเรียน
ใช
ไปทำงานเป็นผู้ช่วยขายเขาอะ
่ พอโตขึ้นมาอีกหน่อยก็ ไปทำขายเป็นเซลล์ขายหนังสือพิมพ์ ที่เขาเป็นสมาชิกของหนังสือพิมพ์เป็นรายเดือนค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจละหนังสือพิมพ์สมัยก่อนมีเป็นรายเดือนจะมาส่งให้นะจะมีรถมาส่ง
ค่ะ มีเป็นรายเดือนเขาจะส่งให้ใช่ตอนเหมือนเรายอดขายเยอะที่สุด
หนังสือพิมพ์มานะ อืม
ในขณะที่ตอนนั้นอายุประมาณ 18
โอ้โห
จากเงินเดือนตอนนั้นที่เราเคยได้ 3,750 ก็กลายเป็น 28,000
อืม
ช่วงนั้นมันก็จะมีสะดุดอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เลยไปหางานทำเป็นคลินิกอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
คลินิกปลูกผมอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเราเป็นผู้ช่วย
เป็นคนใส่เซรั่มผมเป็นผู้ช่วย มันก็จะมีเงื่อนไขเยอะ เช่น เราต้องห้ามคุยกับลูกค้าที่เป็นผู้ชาย เราต้องห้ามทำนู่นทำนี่ก็เลยออกละ
อ๋อ เปลี่ยนงานอีกคุณบุ๋มจบอะไรมา
ค่ะเจอ จบรามคำแหงค่ะ
คณะอะไรครับ
การตลาดเนี่ยแหละค่ะใช่ค่ะ
การตลาดอ๋อก็คือเกี่ยวกับการค้าขายเกี่ยวกับการตลาดเนี่ยน่าจะถนัด
ใช่ ใช่ค่ะแล้วทีนี้
โอเคไปเจองานอะไรครับ
ก็ไปเจอประกาศรับสมัครเซลล์โรงแรม ก็เลยโทรไปสมัครวันแรกก็ไปสัมภาษณ์ แล้วก็ได้งานวันนั้นเลย เป็นสำนักงานกรุงเทพเพราะว่าโรงแรมอยู่ที่พัทยา
ครับ ครับเป็นรีสอร์ทอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันก็จะมีช่วง low ช่วง high season สำหรับธุรกิจโรงแรม
ครับ
ช่วง low จะทำยังไง โรงแรมเขาจะมี member
อืม
มี member เยอะมากค่ะ เป็นหมื่นๆคนเลยแล้วผมก็เลยบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นเราอย่างนี้ดีไหม แทนที่เราจะปล่อยโรงแรมให้ว่างๆ
อืม
ก็ไปพยายามไปหาดูว่าที่พัทยามันมีอะไรเที่ยว ก็เลยไปดูว่าเออมันมีเกาะล้าน
อ่ะ
เราก็เลยจัดกิจกรรมพิเศษสำหรับ member เราขายคนละ 999 บาท 2 วัน 1 คืน
อ๋อเพิ่ม activity เข้าไปในช่วง low
ใช่ปรากฏว่าเต็มตั้งแต่
อ่า
ไม่ถึงสัปดาห์
นี่คือมันคือไอเดียอะไรใช่ไหม
ไอเดียค่ะ ทีนี้เจ้านายก็มีโรงแรมอยู่ที่เชียงใหม่
อืม
งั้นทำขึ้นเชียงใหม่
เอาแบบเดิมมาแก้ช่วง
เอาแบบเดิมค่ะ
low หน่อย
เจ้านายผมเขาก็เหมือนกับคล้ายๆมีรีสอร์ทอยู่ที่ปทุมธานีด้วย
ครับ
นะคะในนั้นมันจะมีกิจกรรมสำหรับคนที่เขาจะมีองค์กรรับจัดกรุ๊ปเหมาสัมมนาไปจัดกิจกรรมแรลลี่ต่างๆนะคะ
สัมมนามาอ่า
เราก็มีโอกาสได้ไปแล้วก็ได้ไปเห็นวิทยากรเขาบรรยายรู้สึกชอบ ก็ไปเรียนรู้งานจากวิทยากรแล้วก็ได้ความรู้มาเพิ่มเติม
อืม อ่า
แต่พอทำไปสักพักหนึ่งมันเหมือนกับ เราก็จะมีขีดจำกัดในการทำงาน อย่างบางอย่างเรามีไอเดียที่มัน เกินขอบเขตของเราเราควรจะไปนอกกรอบมากกว่านี้เพื่อจะขยายตลาดมากกว่านี้แต่ทีนี้มันก็ด้วย
อืม โดยตำแหน่งมันไม่ใช่
มันไม่ได้มัน
มันคุณต้องเกินตำแหน่งนั้นไป
ใช่มันคือต้องเป็นเจ้าของเท่านั้นถึงจะทำได้เพราะว่าบางอย่างผมเข้าใจว่าทุกอย่างมันมีมูลค่าหมดนะคะ
<laughs> อ่า ครับครับ
ก็เลยตัดสินใจคุยกับเจ้านายว่า ขอไปเติบโต อันนี้เราก็พูดตรงๆเลยขอไป
ขอเปิด ของตัวเองอ่า
เติบโตพอมาทำเองเราทุกอย่างที่เรามีทั้งหมดประสบการณ์ในชีวิตทั้งหมดที่เราผ่านมาเราก็นำมาใช้ในทัวร์ของเรา
อ่า
ตอนจริงๆผมเริ่มแรกเป็นบริษัททัวร์หนึ่งซึ่งไม่ใช่เบสปัจจุบันทำเกี่ยวกับกรุ๊ปเหมาเกี่ยวกับสัมมนาแรลลี่ที่เป็นวิทยากรเองด้วยทำทุกอย่างเองด้วย
ครับ ครับ อ่า
จนกระทั่งวันหนึ่งมีลูกค้าค่ะอยากไปเที่ยวพม่าซึ่งเราไม่ได้ทำทัวร์ต่างประเทศตอนนั้นค่ะ
อ่า ครับ
เราเป็นคนเสี่ยงเพราะผมก็รู้อยู่แล้วว่าทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่ไม่เสี่ยงแต่อยู่ที่ว่าถ้าเสี่ยงแล้วตรงกับแนวทางเราเราเลือกทำ
อ่ายินดีเสี่ยง อืม อ่าคือเริ่มจากการไปต่างประเทศทัวร์แรกคือไปพม่า
ใช่ไปพม่าพอไปครั้งแรกโอ้โหเราบุ๋มเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้ว
อ่า ครับ
เกี่ยวกับพุทธศาสนานี่คือช
ชอบวัดโอ้ยงั้นเหมาะเลยวัดพม่าวัดเยอะ
อบมากเป็นคนศรัทธามากแล้วไปถึงเราก็โอ้โหนี่มันเกิดไอเดียอะไรหลายอย่างเยอะ ไปเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นก็
ไม่เป็นไรเกิดทัวร์ไหว้พระกันมา
ไปนั่ง เราก็เลยไปไหว้บอกว่า ขอให้หนูเติบโตในธุรกิจนี้นะ
คุณไปขอเทพทันใจอะไรปะ
ไม่ค่ะก็ไป
<laughs> เห็นเขาฮิตกัน
อธิษฐาน <laughs> ไปอธิษฐาน
ไปอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พระธาตุอินแขวนผมจำได้เลยแล้วก็กลับมาบุ๋มมีความรู้สึกว่าเราศรัทธาในเส้นนี้แล้วเราก็ชอบเกี่ยวกับการเดินทางต่างประเทศครั้งแรกที่เราไป
ครับ ครับ
มีเงินเก็บอยู่ประมาณตอนนั้นล้านกว่าบาทคุยกับแฟนว่า
อืม
จะไปต่อหรือว่าจะหยุดตรงนี้ถ้าอยู่ตรงนี้มันน่าจะขยายไม่ได้เยอะแต่ถ้าไปต่อต่างประเทศมันน่าจะเป็นช่องทางที่ดีของเรา
อืม อืม อืม
เอานะไหนๆก็ เต็มที่ก็แค่ไม่เหลืออะไรสร้างใหม่ ก็เปิดเป็น
อืม
wholesale ก็คือให้บริษัททัวร์เอาไปขายอีกทีหนึ่ง
อ่า
ก็เริ่มจากประเทศพม่าก็ไปเห็นเสื้อที่เขาแขวนขายอะ
อืม
ทุกที่มันมีขายหมด
อืม
เราก็เลยถ้างั้นเราเอาเสื้อเนี้ยมาแจกลูกค้าเลยสลักคำว่ามิงกะลาบาข้างหน้า
อืม
และข้างหลังเป็นคำว่า Best Indo China ทุกคนที่ไปให้เขาใส่ถ่ายรูปบนชเวดากองสีขาวมันจะสวย
สวย มาเหมือนเป็นแก๊งเลย
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ปุ๊บไปเจอนักข่าวที่ประเทศพม่าพอดี
อ่า ครับ
เขาไปถ่ายลงหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ
อืม
ตั้งแต่นั้นมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เรามีชื่อเสียง
อ่า
หลังจากนั้นก็เริ่มทำเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนกระทั่ง ปัจจุบันก็มีบริษัทที่นู่นแล้วมีรถทัวร์2 คัน
จุดเด่นของเราในตอนนั้นที่ประสบความสำเร็จคืออะไร
เราใช้ทีมงานที่มีการพัฒนามาจากทีมงานในประเทศก่อนถูกฝึกให้เป็นคนทำงานบริการ service
ครับ
ค่อนข้างหนัก
คือถ้าผมเป็นคนไปเที่ยวนะผมก็จะรู้สึกดีว่าคนที่ดูแลเราที่นู่นเป็นคนของบริษัทเลยไม่ใช่ไป subcontractor เอาใครก็ไม่รู้มารับต่อ
ใช่ ค่ะ
รถก็รถเราเลย
ใช่ค่ะ
บริษัทเราคนของเรามันสบายใจอะไรอย่างนี้ก็เลยดูแลได้ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายไปกันกี่ประเทศครับ
พอเปลี่ยนชื่อเปิดตัวเส้นทางยุโรปปุ๊บโควิดก็มาทันที
ซัดเลย
เหมือนพนักงานก็บอกว่าแล้วหนูจะทำอะไร
คุณไม่กลัวอาการของโควิดหรอกเพราะคุณเจอโรคที่หนักกว่านั้นมาแล้ว
ตอนนั้นทำรายการท่องเที่ยวด้วย
อ๋อ
โรคกำเริบ3โรคเพิ่มขึ้นมา
สนับสนุนโดย ยาเพียแคม ครีม ทาถูนวด เพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอก ฟินดี้ หอมเข้มข้นจากกาแฟอาราบิก้า อร่อยถูกใจคนชอบกาแฟ ขนมปังหมูหยองน้ำสลัดต้องโกเบรด อิ่มคุ้มเต็มคำ กินได้ทุกที่ไม่มีใครว่าอโนอิเซรั่มตัวแรกที่ใช้แล้ว move on ไม่ได้ ทั้งเซ็ตเพียง 2,990 บาท ทักไลน์ @anoiThailand ฟินดี้ หอมเข้มข้นจากกาแฟอาราบิก้า อร่อยถูกใจคนชอบกาแฟ
สุดท้ายไปกันกี่ประเทศครับถ้าจนถึงวันนี้
ตอนนี้มีทั้งหมดน่าจะ40ประเทศค่ะ
โอ้โห
50กว่าเส้นทางทั่วโลกแล้วค่ะ
ยุโรปอะไรแน่นไปหมดอเมริกาออสเตรเลีย
ทั้งหมดเปิด ใช่ค่ะปีนี้ก็เป็นแผนที่จะเปิดเกือบครบหมดทุกประเทศที่แผนไว้
โอ้โหทุกทวีป
ใช่ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่คนอยากรู้แน่ๆโควิดแข็งแรงยังไงก็ต้องเสร็จเพราะว่าโลกทั้งใบเนี่ยยังเสร็จเขา
ค่ะ
บริษัทเรากำลังมาดีๆใช่ไหมฮะสวยงาม
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงครับ
ย้อนกลับไปนิดนึงคือตอนเปิด Best Indochina พอก่อนโควิดปี 2019 ค่ะต้นปีเรามีการเปลี่ยนเป็น Best International เพราะขยายเส้นทางให้เป็นสากล
ครับ ครับ
ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น Best International นะคะ พอเปลี่ยนชื่อเปิดตัวเส้นทางยุโรปปุ๊บโควิดก็มาทันที
ซัดเลย
ใช่เหมือนพนักงานก็บอกว่าแล้วหนูจะทำอะไร40 กว่าคน
ตอนนั้นมีกี่คน40กว่าคนเอาละ
ใช่ค่ะ อันนี้เราก็คิดหนักเลยว่านั่นน่ะสิจะทำอะไรที่เราพอทำได้ก็คืออาหาร คืออาหารเราทำอาหารเป็นค่ะแต่ว่า
เป็นคนทำกับข้าวเป็น
เป็นคนทำข้าวเป็นแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะทานแล้วมันอร่อยกันทุกคนไหมเอางั้นเปิดยำแล้วกันเพราะว่าทุกคนในออฟฟิศชอบกินก็ไปซื้อสูตรคอร์สออนไลน์ค่ะ399
ค่ะ ค่ะ
บาท
เริ่มง่ายๆอย่างนี้เลย
เริ่มง่ายๆมันไม่อร่อยเลย <laughs> สูตรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยพยายามมาพลิกมาทำทุกอย่าง
อ่า
กับ
ชื่อร้านอะไรนะครัวคุณแม่เหรอ
ยำคุณแม่ค่ะ
ยำคุณแม่แปลว่าสุดท้ายแม่มาช่วยเหรอ
ไม่ค่ะเด็กๆอ่ะเขาจะเรียกเราว่าคุณแม่ค่ะ
อ๋อคุณนะคือคุณแม่ของเขา
ใช่เพราะว่าที่ออฟฟิศเขาจะชอบเรียกเราแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ลองทำออกมา11สูตรให้พนักงานในออฟฟิศกินก่อน40คนทุกคนเลือกมาเหลือ
ครับ ทุกคนเป็น tester ของเรา
ค่ะแล้วก็ส่งไปให้หัวหน้าทัวร์ทานอีกประมาณ100กว่าคนกับลูกค้า
อืมอืม
ก็ได้สูตรที่ตกผลึกปัจจุบันแน่นอนฉันให้คน test มาละ
ปรับ ไปเรื่อยๆ
เกือบ200คนแน่นอนมันต้อง
จนอร่อย
จนอร่อย
อ่า
แล้วก็เปิด Delivery ก่อนเพราะไม่มีต้นทุน
ค่ะ
เราก็เอาออฟฟิศมาแปลงโฉมออฟฟิศหมดเลย40คนก็แผนกวีซ่าเป็นคนส่งอาหารเป็นไรเดอร์ค่ะ
ครับ
บัญชีบางคนเป็นคนอีสานตำส้มตำได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมีสูตร
เป็นแม่ครัวไป
เป็นแม่ครัวแล้วก็โปรแกรมเมอร์กราฟิกเป็นคนออกแบบผลิตภัณฑ์
อ่า อ่า
เป็นคนทำระบบ Grab LINE MAN ทั้งหมดเลย
ครับ โอ้โห
ทุกคนมีหน้าที่หมด
อย่างหนึ่งที่คุณบุ๋มบอกคือเป็นคนยอมเสี่ยง
ค่ะ
ตอนนั้นมีความระแวงไหมระหว่างทำเพราะร้านอาหารมันก็ปิด
ไม่มีเลย ไม่มีเลยค่ะแต่เรารู้สึกว่า
คุณเป็นคนที่ยินดีเสี่ยง
ยินดีเสี่ยงเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพราะว่าที่สำคัญก็คือถ้าเราไม่ทำเสาหลัก
อ่า คือไม่ทำอะไรเราก็เสียไปเรื่อยๆทุกวัน
เสียไปทุกวันอย่างน้อยก็ต้องเสียเวลา
อ่า
แล้วทุกคนเหมือนกับมองเราว่าเราเป็นที่พึ่งละว่า
อืม
กำลังใจเขาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องทำให้เขาเห็น
อืม ครับ
ว่าเราทำได้
อ่า
แล้วก็เปิดวันแรกขายได้600กว่าบาทผมจำได้ <laughs> มันก็เทียบกับการที่เราทำธุรกิจท่องเที่ยวไม่ได้เลย
ครับ
แต่สิ่งที่มันเห็นก็คือคุณค่าของเงินที่มันโห600กว่าบาทเราทำงาน
ครับ
ประมาณ10ชั่วโมง
สถานที่ผลิตอาหารอยู่ที่ไหนร้านอยู่ที่ไหน
ออฟฟิศเลยค่ะ
คือที่ออฟฟิศเลย
ใช่เราขายดีมากเลยแต่ปรากฏ
เขาก็ดีขึ้นเรื่อย
ค่ะแต่กำไรไม่มีทีนี้ก็มาเข้าใจแล้วอ๋อเราโดนหักค่า GP เยอะต้องไปหา
ๆจากระบบขนส่งเหรอหรือจาก
ค่ะจากการขนส่งนี่แหละค่ะ
อ่า
ทุกคนก็คุยกันแล้วว่า เราอยู่อย่างนี้ไม่ได้
อืม
ไปหาเช่าดีกว่าอย่างน้อยได้ลูกค้าหน้าร้านคือได้กำไรตรง
อืม
ก็เลยไปหาร้านสาขาแรกก็คือปั๊มน้ำมันบางจากที่พันนกค่ะ
อ่า
31 กรกฎาคมคนมาถล่มทลายเลยค่ะ
มาจากไหนอ่ะเขายังไงอ่ะ
คือในช่วงโควิดจะมีดาราที่เขาช่วยรีวิวเยอะ ทุกคนช่วย support แบบ
อ๋อโอเคโอเคทุกคนช่วยคือยุคนั้นใครช่วยอะไรใครได้ก็ยินดีช่วย
ช่วยหมดเลย เขาช่วยหมดเลยแต่ก็กลับโดนว่าเพราะหนึ่งคุณเปิดร้านคุณไม่มีระบบฉันรออาหารนานก็โดนด่าแบบกลางร้านเลยเขาอาจจะหิวข้าวมาหรือเขาตั้งใจมาทานเราด้วยความที่แบบ
ว่า
ดูข่าวดูอะไรมาอะไรอย่างนี้ผมไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าเราไม่รู้สึกว่าเสียใจที่ทำให้เขาได้ไม่เต็มที่
อ่า คือเขาเรียกอะไรนะคนที่มี service mind มีสำนึกของการให้บริการเนี่ย มันจะรู้สึกไม่ใช่ไปเขาด่าแล้วไปโกรธเขานะแต่ทำไมฉันทำ
ค่ะค่ะ มันจะรู้สึก
ดีกว่านี้ไม่ได้
ใช่ก็ไปเรียนเลยเป็นเชฟ
ใครใคร
บุ๋มไปเรียน
หมายถึงว่าเราทำแบบชาวบ้านเนี่ยมันไม่ทัน
ไม่ได้เรา
เราต้องเป็นมืออาชีพกว่านี้
ต้องมีอาชีพไปเรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์จันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงานที่ร้านก็เกือบปีค่ะจบที่ดุสิตธานีค่ะเป็นเชฟเลยพอไปเรียนเรารู้สึกว่านี่แหละคือวิชาชีพจริงๆสูตรมันก็เลยพัฒนากลายเป็นอาหารที่มันหลากหลายมากขึ้นปรับกลยุทธ์ในการขายใหม่หมดระบบงานระบบร้านทุกอย่าง
โอ้โห โอ้ อ่า
การวางแผนทำสต็อกยังไงเราเรียนเราได้ความรู้มาละ
อ่าฮะเห็นเขาบอกอะร้านอาหารการบริหารสต็อก
ก็เอามาใช้ในร้าน ค่ะ
วัตถุดิบเนี่ยเรื่องใหญ่เลย
ใช่ ใช่ต้นทุนอยู่ที่ไหนทำอะไรยังไง
อ่า ครับ
แต่ในช่วงนั้นก็ไปเรียนอื่นๆโรงเรียนอื่นเพิ่มเป็นความรู้เช่นเบเกอรี่อะไรเงี้ยเผื่อมาต่อยอดเราได้ในช่วงที่เราว่างโควิดอ่ะ
อ่า ครับ
ถ้าเรารู้ว่าเราทำทัวร์เราไม่มีเวลาแบบนี้อยู่แล้วก็อาศัยตรงนั้นไปกอบโกยความรู้ให้ได้มากที่สุด
ครับ ไม่แล้วคุณ เข้าครัวเองด้วยเหรอ
เข้าครัวเองผัดเองทุกอย่างเองแล้วก็จะมีทีมงานของบริษัทก็ช่วยกัน
โอ้โห ไม่แต่ผมไม่ค่อยเจอผู้บริหารไปเป็นเถ่าชีพไปอยู่หน้าเตาไปอยู่
ทำค่ะแฟนก็ล้างขัดพื้นหมดเลย
ความร้อน โอ้โห
ทำหมดค่ะทุกอย่าง
อันนี้เขาเรียกอะไรนะความขยันขันแข็งนี่เป็น พื้นฐานของความสำเร็จจริง
ใช่แล้วก็เริ่มขยายไปสาขาตลิ่งชันทีนี้ตอนที่ไปดูร้านเราก็มองแล้วว่าโอ้โหถ้า2ชั้นแล้วควรจะไปกินยำขึ้นไปชั้น2เป็นไปไม่ได้แน่
ๆอ่า
ก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราเปลี่ยนดีกว่าเอาชั้น2เป็นคาเฟ่ แล้วก็เป็นคาเฟ่ตุรกีเพราะว่าเรารู้จักกับ partner เราที่อยู่ตุรกีก็
คือเอากาแฟตุรกีมาขายเลย
ใช่ความเป็นตุรกีมันก็มีเอกลักษณ์ของเขา
โอ้ ครับ
ลูกค้าก็มาต้มกาแฟตุรกีต้มทรายเอาอย่างเงี้ยค่ะและได้กินขนม Turkish Delight ที่นำเข้ามาจากตุรกี
ไอ้ที่เขาว่ายืนรอตั้งแต่เช้ายันเย็นนี่จริงจริงไหมฮะ
ใช่ค่ะ จริงค่ะตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่ม
โอ
คือใน้ช่วงโควิดคนเขาจะไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ในย่านนั้นเนี่ยจะไม่มีคาเฟ่สไตล์ตุรกี
อันไหนขายดีกว่ากันกาแฟกับยำเนี่ย
ขายดีทั้งคู่เพราะว่าคาเฟ่ตุรกีคนเยอะใช่ไหมคะในช่วงเวลาที่เขารอคิวขึ้นคาเฟ่เขาก็เลยทานยำ
ครับ อ๋อมันเกื้อกัน
เกลือกันหมดพอคนขึ้นไปคาเฟ่ตุรกีเสร็จแล้วช่วงหิวพอดีลงมาทาน
ก็ลงมากินยำทุกสาขาเป็นแบบนี้
เฉพาะที่ตลิ่งชันแล้วก็มาที่วันนิมมานที่เชียงใหม่ก็เป็นตุรกีค่ะ
คือร้านกาแฟเชียงใหม่นี่ปราบเซียนเลยนะเพราะว่าร้านกาแฟเยอะ
ใช่แล้วก็ผมก็ไปดูมาว่ามันไม่มีคาเฟ่ที่เป็นตุรกี
ใช่ไหมฮะ แต่แบบตุรกีนี่ไม่มีอ่า
ไม่มีแล้วที่มียำด้วยไม่มีช่วงนั้นก็2 ปีได้ค่ะที่ทำอยู่อาหารเต็มที่
อืม
ก็อาจสู้กันไปคิดว่าเงินร้านอาหารมันสามารถ support ได้แต่มันก็ไม่ได้กำไรเยอะเท่าทัวร์นะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้ทำไปทำมาเงินมันก็ล่อยหลอไปอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ปรากฏว่าในช่วงที่มันจะแย่ค่ะโครงการรัฐเนี่ยเข้ามาช่วยพอดีชื่อว่าโครงการทัวร์เที่ยวไทย
ที่ว่ารัฐออกครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ บุ๋มก็เลยได้โควต้าตรงนั้นมา 1,000 คน
อ่า
ก็เริ่มเอาเด็กในร้านยำกลับมาทีละคน2คน
อ่า
พอทำไปได้สักประมาณเกือบปีค่ะก็ประกาศเปิดประเทศพอดี
อ่า
วันที่1 เมษา
ครับ
ช่วงนั้นบุ๋มเตรียมตัวกันไว้อยู่แล้วก็เริ่มจัดทริปพาคนขายทัวร์ไปเที่ยวเวียดนามตอนนั้นก็คือโด่งดังเหมือนกันเพราะว่าเป็นกลุ่มแรกหลังจากโควิด
อืม
ทางประเทศเวียดนามก็เอาไปออกข่าวทุกสถานีหลังจากนั้น1
อ่า
พฤษภาคมก็เริ่มยกเลิกการกักตัว
อ่า
แล้วทัวร์ก็เริ่ม
กลับมา
ค่อยๆกลับเข้ามาแต่ว่ายังน้อยจากเวียดนามเราเคยขายเดือนหนึ่งหลายเป็นหลายสิบกรุ๊ปก็จะเหลือเดือนละ2กรุ๊ป3 กรุ๊ปแต่มันมีความสุขมากๆเด็กหัวหน้าทัวร์นี่คือแบบดีใจแบบว่าที่จะได้กลับมาทำงาน
ครับ อืมอืม อ่า ครับ ครับ
จนปีที่แล้วนะคะก็เริ่ม ดุเดือดขึ้น
อืม
คือกลายเป็นว่าคนขายมากกว่าคนซื้อ
โอเคท่ามกลางการพยายามดิ้นรนท่ามกลางความขยันขันแข็งที่จะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เนี่ยในข้อมูลบอกว่า คุณไม่กลัวอาการของโควิดหรอกเพราะคุณเจอโรคที่หนักกว่านั้นมาแล้ว
ประมาณปี 60 เต็มๆผมเริ่มมีอาการป่วยจริงๆผมป่วยตั้งแต่ปี 54 เป็น SLE อยู่แล้วหรือโรคพุ่มพวง
อืม ครับ ครับ
เราก็ไปหาหมอที่ศิริราชปรากฏว่ารักษาแล้วโรคคุมอยู่แล้วเราออกกำลังกายเกือบทุกวัน
อืม ครับ
กลายเป็นว่าคิดว่ามันหายไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
ก็ไม่ไปหาหมอ
อืม
ก็ไปทำงานต่างประเทศคือตอนนั้นทำรายการท่องเที่ยวด้วย
อ๋อ
พอไม่กินยาโรคกำเริบทีนี้กำเริบมา3โรคเพิ่มขึ้นมา
สนับสนุนโดยฟินดี้หอมเข้มข้นจากกาแฟอาราบิก้าอร่อยถูกใจคนชอบกาแฟ
พอไม่กินยาโรคกำเริบ ทีนี้กำเริบมา3โรคเพิ่มขึ้นมา
อ่า
จาก SLE อยู่แล้วก็กลายเป็นโรคไทรอยด์ต่ำ
อ่า
เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเฉียบพลัน
โอ้ย
แล้วก็เป็นโรคความดันโลหิตสูง ก็คืออย่างกล้ามเนื้ออ่อนแรงเฉียบพลันอยู่ดีผมก็ปวดขาก่อนค่ะแล้วก็
อืม
เดินไม่ได้เลยเราเหมือนคนพูดไม่ได้แล้วลิ้นมันจะพันกันหมด
โอ้มันไฟผ่านไปทั้งตัวเลยเหรอ
ไปทั้งหมดใช่ค่ะ
โอ้โห
เป็นอยู่อย่างนั้นประมาณเกือบปีหนึ่งได้
อันนี้รักษาด้วยยาหรือยังไง
ยาค่ะทานสเตียรอยด์เกือบ30เม็ด
โอ้ย
บุ๋มก็ยังทำงานนะคะไม่ใช่ไม่ทำงานคือเป็นที่ปรึกษาให้น้องแต่อาจจะพูดไม่รู้เรื่อง
อ่า อาจพูดลำบากหน่อย
พูดลำบากพูดแล้วลิ้นพันเหมือนคนพูดติดขัดๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าตอนนั้นนะบุ๋มจะเซ็นอะไรไม่ได้เซ็นเช็คอะไรไม่ได้เพราะ
อ่า เซ็นหยิบปากกาเขียนไม่ได้
ไม่ได้ ต้องปั๊มลายมืออย่างเดียว
โอ้โห
ค่ะแต่ว่าคนรอบข้างเนี่ยแบบ ให้กำลังใจดีจนเรารู้สึกว่านี่เราไม่ได้คนป่วยนะดีขึ้น
แต่คราวนี้จากคนที่ได้ทำอะไรหลายๆอย่างแล้วดูท่าเป็นคนไม่ชอบอยู่เฉยๆแน่ๆแต่โลกมันบังคับให้คุณอยู่อย่างนั้นนะแล้วตัวเรามีวิธีคิดยังไง
ค่ะ
ให้เรายังคงมีใจที่จะสู้ต่อไปอย่างเงี้ย
ผมจะไม่ค่อยคิดว่าตัวเองเป็นอะไรเลย
ไม่คิดทางลบ
ไม่คิดเลยเพราะว่าเรารู้ว่าคนหลังบ้านเราเยอะ
อืม
คืออย่างน้อยเราต้องรู้ว่าเราหายแน่นอนใช้เวลาหน่อย
อืมเราเชื่อมั่นว่าเราหายแน่นอน
เชื่อแล้วก็เอาเวลาไป สนุกกับมันไปใช้ชีวิตแบบนั้นอ้าวไม่เป็นไรอ้วนก็น่ารักเลยนะมีแก้มเนาะมีเนื้อมีนวล
อืมอืม
คือผมสามารถเดินเตาะแตะได้แต่แค่นั่งแล้วก็แขนขายกไม่ได้
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าล้มเมื่อไหร่เนี่ยก็คือ มันก็
มันจะอันตรายบาดเจ็บเพิ่ม
อันตรายวันนั้นก็ดันล้มก็เอา ตัวข้างหน้าเนี่ยค่ะไถไปกับโซฟาที่อยู่หน้าห้องพระเพื่อให้ยืนขึ้นมันเป็นครั้งแรกที่ร้องไห้ไม่ได้นะเราจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้
อ่า
คนข้างหลังรอเราอยู่ก็พยายามเริ่มเดินออกกำลังกายก็เริ่มฝึกทีละนิดทีละนิดแล้วเหมือนยามันเริ่มตอบสนองเยอะขึ้นพอกินไปถึงตามจุดโดสของมันนะคะ
อืม อ่า อ่า ครับ
ก็เริ่มกลับมาลุกขึ้นนั่งได้
อืม
แล้วก็เริ่มฝึกเดินฝึกเดินฝึกเดินไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้โห รวมระยะเวลาที่ฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติเนี่ย
ประมาณเกือบปีครึ่ง
ปีครึ่งโอ้โห
ค่ะปีครึ่งแล้วพอกำลังจะดีขึ้น โควิดมาพอดี
อ่าเห็นบอกตอนโควิดมีปัญหาเรื่องกระแสเงินสดเลย
ค่ะมันเรื่องมันเกิดประมาณปลายธันวา
ครับ
แล้วก็จีนเริ่มมาประเทศแรก
อืม
เราก็เริ่มมีการยกเลิกเราก็คิดว่าประเทศอื่นมันไปต่อได้แหละไม่ใช่จีนประเทศเดียวไม่เกี่ยวกับประเทศอื่น
อ่าอ่า ฮะ
พอมกราปุ๊บบานปลายไปประเทศอื่นประเทศอื่นจนกระทั่งกุมภายกเลิกหมด 100% ก็เริ่มมีการคืนเงินลูกค้า
เราต้องเอาเงินไปคืนเขา
ใช่ภายในเดือนหนึ่งก็ เกิน50ล้านค่ะ
แล้วไง ไม่ง่ายนะ
ไม่ง่าย <laughs> ตอนนั้นก็ปวดหัวมากแต่ก็ต้องทำเพราะว่า ไม่งั้นลูกค้าก็จะต้อง
เสียความเชื่อมั่น
ก็ คืนเงินหมดเลย
อ่า
ทุกคนเสียขวัญกำลังใจหมดเราก็บอกมันไม่มีอะไรที่มันทำไม่ได้นะคุณจะมาเสียขวัญเรื่องอะไรโควิดทำอะไรเราไม่ได้
อืม อืม
เดี๋ยวหาวิธีกันช่วยกันไปคิดหน่อยว่าทุกคนอยากทำอะไร
อืม กลายเป็นว่าอาการป่วยทำให้คุณมองปัญหาที่คนอื่นเขามองว่าเรื่องใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่เท่าไหร่เพราะฉันผ่านใหญ่มาแล้ว
ไม่ใหญ่ ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วมันก็เลยกลายเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เรารู้สึกโอ้โหมันมีประสบการณ์ชีวิตอีกแบบหนึ่งการเป็นแม่ค้าไม่ได้ง่ายเลยนะการจะได้เงิน100-200
อืม อืม
บาทนี่มันไม่ได้ง่ายเลยนะ
อ่า
ก็พยายามสอนน้องๆว่าถ้าวันหนึ่งเรากลับมาทำทัวร์แล้วเราได้เงินทีหลายๆบาทเนี่ย เราก็ต้องนึกถึงวันที่เราไปทำอาหารวันนั้น
อืมอืม
มันมีคุณค่าสำหรับเรามากเลยค่ะ
กลายเป็นอาการป่วยทำให้จิตใจแข็งแรงกว่าเดิมแล้วกลายเป็นเสาหลักให้น้องๆดีกว่าเดิม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่ามกลาง วิกฤตการณ์ของโควิด
ค่ะ
มาถึงปัจจุบันนะครับเอาวันทุกวันนี้ครับระบบทัวร์มันแตกต่างจาก5ปี10ปีที่แล้วไหมครับ
ทุกคนตอนแรกก็บอกว่าโอ้ดีใจกลับมาแล้วมันจะเหมือนเดิมแต่มันยากขึ้น
มันไม่เหมือนแล้วใช่ไหมครับ
มันไม่เหมือนเลยเอาง่ายๆบางประเทศเราก็ขายไม่ได้
อืม
บางประเทศมีสงคราม
อืมอืม
มีอะไรต่างๆนะมีข้อจำกัดเยอะต้นทุนทุกอย่างมันเพิ่มมากขึ้น
อืม
ราคาทัวร์สูงขึ้นแต่การแข่งขันกับรุนแรงขึ้นทุกคนก็อยากจะขายของ
อืม
ก็ห้ามหันกันเรื่องราคา
ลดกระหน่ำ summer sale มา
ลดกระหน่ำ summer sale ซึ่ง
อ่า
เรารู้อยู่แล้วว่าต้นทุนมันคืออะไร
อืม
บางอย่างเราก็ไปลดในจุดนั้นไม่ได้
เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของธุรกิจทัวร์และวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เราจะกลับไปสร้างความก้าวหน้า ด้วยกลไกใหม่เห็นบอกจะเพิ่ม เส้นทาง
ค่ะ
คือยังไงครับ
เป็นอย่างนี้ค่ะบางประเทศเราขายไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยน อย่างบางประเทศที่ช่วงนี้ไปไม่ได้
ที่เขารบกันน่ะ
ใช่เรารู้เราไม่สามารถที่จะยื้อแล้วก็ไปได้เราก็จะมีทีมทำ
แถวแถวนั้น
research ดูว่าคนตอนนี้ไปเส้นทางไหน
ครับ
แล้วถ้าเปิดแล้วมันจะคุ้มไหมราคาคุ้มไหมหรือเปิดแล้วการตลาดสามารถผลักดันเราไปได้ยังไงบ้าง
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวนี้คนไทยอะค่ะ เสพโซเชียลเยอะใช่ไหมคะประเทศใหม่ๆหรือเส้นทางใหม่ๆคนก็จะมีกลุ่มคนที่เขาไปเที่ยวแบบนี้เหมือนกัน
อืม ไม่ใช่ประเทศหลักที่คนเขาไปกันแบบญี่ปุ่นฝรั่งเศส
ค่ะ
อังกฤษอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
จริงๆญี่ปุ่นน่ะยังเป็นหลักเดิมอยู่ละค่ะยังเป็นเส้นทางยอดนิยมของคนไทยอยู่
ครับ ครับ
อย่างน้อย 50%
ครับ
รองลงมาที่บุ๋มขายได้ดีก็จะมียุโรป
ครับ
กลุ่มสแกนดิเนเวียนนะคะแล้วเราเพิ่งเปิดตัวอเมริกาไป
ครับ อ่า
ในปีนี้ค่ะ
ในฐานะผู้ที่คร่ำหวอดในธุรกิจนี้ มีคำแนะนำสำหรับท่านผู้ชมที่อยากไปเที่ยวจะไปกับกลุ่มทัวร์เขาพึงตระหนักถึงอะไรแล้วก็มีอะไรต้องระมัดระวังบ้างเป็นพิเศษไหมมีคนบอกว่าไปเที่ยวเองบางทีแพงกว่าไปกับทัวร์อีกนะ
แล้วแต่บางประเทศ
ใช่ไหมฮะแล้วแต่ข้อตกลงที่บริษัทนั้นมีกับ ระบบที่ตอบสนองโรงแรมหรือ
ใช่ ค่ะบางประเทศเที่ยวง่ายก็ไปเองก็สะดวกแต่บางประเทศไม่ได้เที่ยวง่ายแล้วก็ไม่ได้สะดวกเสมอไป
ขนส่งหรือ ครับ ครับ
ทัวร์ก็จะตอบโจทย์ว่าไปถึงหนึ่งคุณปลอดภัยไปกับทัวร์ปลอดภัยแน่นอน
อืม ฮะ ครับ
สองก็คือเรามีการดูแลอาหารครบ
ครับ
ตามรายการที่เรากำหนด
ครับ
รถทัวร์หรือหัวหน้าทัวร์ที่เรามีการให้ความรู้ว่าลูกค้าจะไปแบบไหนได้ผลประโยชน์อย่างไรบ้าง
อืม
มันก็จะมีข้อดีข้อเสียการไปเที่ยวเองก็ยังได้หลากหลายเส้นทางที่เขากำหนดเอง
อืม ใช่แล้วก็เวลาตามใจคุณเพราะคุณไปเที่ยวของคุณเอง
ใช่ ใช่ค่ะแต่ก็
อันนี้ไปกับกลุ่มก็ต้องเวลาตามกลุ่ม
ใช่บางทีอาจจะงบประมาณบานปลายแต่ถ้าลูกค้ามีงบตรงนั้น
อ่า ฮะ
อันนั้นก็แล้วแต่ลูกค้าว่าอยากจะเดินทางไปเที่ยวเองไหม
ฮะ
เราก็จะมีทัวร์แบบนี้ด้วยนะคะที่แบบออกแบบเส้นทางอะไรให้
อ่า
สำหรับกลุ่มที่อยากจะไปเที่ยวแบบซื้อตั๋วแพ็กเกจรถโรงแรมอะไรพวกนี้เราก็จะมีทัวร์แบบแพ็กเกจแยก
ครับ
เพื่อ
ก็บางคนเขาไปครอบครัวเขาคนเยอะเขาก็จัดของบ้านเขา10 คนอะไรเงี้ยคุณอยากตื่นสายก็ได้ว่าบ้านคุณทั้งบ้านเอาอย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ ใช่ ใช่จะมาถามเราว่า ใช่ใช่ค่ะบางคนบอกให้เราออกแบบเส้นทางให้หน่อยเราก็จะมีทีมออกแบบให้ว่า
อ๋อ
อ่ะพี่ไป route นี้นะ
ครับ
ถ้าไปโซนตะวันตกอิตาลีสวิสฝรั่งเศสนะ
อืม
พี่ไปตรงนี้มีเวลากี่วันเราก็จะดีไซน์โปรแกรมให้เหมาะสมกับทางลูกค้าเป็นกลุ่มที่เดินทางอายุเท่าไหร่
อืม อ่า ข้อพึงระวังล่ะครับในการหา จะซื้อไปกับทัวร์เนี่ย
คือจริงๆ
ต้องศึกษาบริษัทเขาเลยไหม
เดี๋ยวนี้มันก็เยอะนะ
นั่นดิ
<laughs> คือง่ายๆดูใบอนุญาตเพราะยังไงเขาก็ได้ทำกับกรมการท่องเที่ยวอยู่แล้ว
อืม
สองดูราคาที่มันเหมาะสม
อืม
นะคะ
อย่างโซเชียลมันมีข่าวประเภทแบบ ทัวร์เก้ทัวร์โกงอะไร
คือจริงๆในสังคมโซเชียลเนี่ยมันไม่ใช่แค่ธุรกิจทัวร์นะคะที่มีการกลโกง
อืม คือโดนทุกธุรกิจ
ทุกธุรกิจโดนหมดราคาเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วอะไรที่มันเป็นราคาจูงใจทำให้คนซื้อ ทุกอย่างมันพรีเมียมหมด แต่ราคาถูกมากมันเป็นไปไม่ได้มันย้อนแย้งกัน
แบบดีผิดปกติ
ผิดปกติเช่นโรงแรม5ดาวแต่ค่าทัวร์1ดาวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันย้อนแย้งกันผิดความจริงเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อรายการเดี๋ยวนี้ก็อาจจะต้อง
มันผิดความเป็นจริงอ่า ระวังนะ
ดูให้เยอะขึ้นนิดนึงว่าราคามันเหมาะสมกับ
อ่าฮะ ครับกับความเป็นจริงไหม
ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะดูโปรไฟล์เขานิดนึงว่าบริษัททัวร์นี้ก่อตั้งมานานแค่ไหนแน่นอนคนซื้อของอยากได้ของที่ดี
อ่า ดี
มีคุณภาพ
ครับ
นะคะแล้วก็ราคาเหมาะสม
อืม
ทางเบสเนี่ยก็จะพยายามทำให้อยู่ในตลาดนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญเรา พยายามหาความแตกต่างด้วยการบริการเรามีการ training เด็กปีหนึ่ง 2 ครั้ง
ครับ อืม
ให้ความรู้ให้ความสำคัญในการ service การดูแลลูกค้าอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้ายังไงก็โทรมาสอบถามทางบริษัทเบสก็ได้เราก็จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับตัวแทนจำหน่าย
ครับ ครับ อืม
ที่เป็นของเราเองว่าพี่อยู่จังหวัดอะไรเราจะแนะนำตัวแทนตรงนี้ไป
อืม ไปคุยกับเขาได้เลย
ใช่อันนี้ก็จะการันตีให้ว่าบริษัททัวร์เนี้ยมีตัวตนจริงนะอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ เห็นบอกจะมีงานที่น่าสนใจเร็วๆนี้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวสำหรับคนทุกคนเลย
จะเป็นงานเที่ยวทั่วโลกค่ะ
ครับ
ก็จะจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในวันที่ ถึง 28 มกราคม
อ่า
ค่ะบริษัท Best International ก็จะออกบูธแล้วก็จะมีตัวแทนจำหน่ายก็ไปนั่ง
ฮะ
ขายทัวร์ของ Best International ในงานด้วย
คือพูดง่ายๆท่านผู้ชมที่อยากจะไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ที่คิดไว้ในใจในโลกนี้
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการไปซื้อเลยเพราะ
ใช่
จะมีโปรโมชั่นมีอะไรต่างๆอ่า
มีโปรโมชั่นในงานค่ะสำหรับคนที่ไปเดินในงานเท่านั้นก็จะมีโปรโมชั่นในงานส่วนลดนะคะ
ฮะ ฮะ
ตั้งแต่หลักพันจนหลักหมื่นแล้วก็จะมีของแจกแล้วก็จะได้พบกับดาราศิลปินที่เคยออกรายการท่องเที่ยวกับบุ๋มอะค่ะก็จะได้ไปร่วมสนุกในงานด้วย
อ่า ฮะ โอเค
ค่ะ
ไปกันนะครับน่าสนใจมากเลย
ค่ะ
ถึงวันนี้มีความสุขดีมีความพึงพอใจไหมครับหรือยังต้องก้าวไปไหนอีกยังมีเป้าต่อไปอะไรอีกไหมครับ
โอ้จริงๆบุ๋มไม่ค่อยหยุดนะคะ <laughs> ไปเรื่อยๆค่ะ
เหรอฮะ มาขนาดนี้ยังไม่หยุดอีกเหรอฮะ
<laughs> ก็มีเพราะว่าเรารู้สึกว่าอายุเราอ่ะมันยังสามารถทำได้อีกตั้งหลายๆอย่างแล้วก็
ครับ ครับ
การที่เราเป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวอย่างให้กับหลายๆคน เขาก็จะมีกำลังใจในการทำงานอย่างตัวบุ๋มเองผมก็เชื่อว่าเรื่องราวบุ๋มเนี่ยมันเป็นกำลังใจให้หลายคนที่เขาดูแล้วเขาท้อใช่ค่ะ
อืม อืม ใช่ใช่เวลาจะผ่านอุปสรรค ลองดูคุณบุ๋มเขาสิเขาทำยังไงเขาเจออะไร
ค่ะ
น่าสนใจ สุดท้ายครับ หัวใจในการทำธุรกิจแบบคุณบุ๋มที่ผ่านมรสุมได้ผ่านอุปสรรคได้คุณคิดว่าเป็นเรื่องอะไรครับ
ทุกครั้งก็จะพูดคำนี้เวลามีปัญหาเลยนะแต่อดทนคือกำไร
อืม อืม
อดทนต่อคนที่เขามาว่าเราอดทนต่องานที่มันมีปัญหาอดทนต่ออุปสรรคสุดท้ายแล้วเรารู้สึกมันมีกำไรทั้งนั้น
อืม
อย่างน้อยมันก็เป็นกำไรชีวิตให้เราได้ทำอะไรต่อไปค่ะ
เขาบอกว่าโลกใบนี้อย่างหนึ่งที่มันมีก็คือเวลาฝนตกก็เปียกด้วยกันทุกคนแดดร้อนก็ร้อนด้วยกันทุกคนมันไม่มีใครแบบว่าไม่โดนอยู่คนเดียวหรอกแต่คนที่โดนทุกคนน่ะใครจะอดทนผ่านมันไปได้
ค่ะ
คุณบุ๋มคือตัวอย่างขอบคุณมากๆครับกับเรื่องราวดีๆนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ